สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจารย์ไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงขนมที่คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้ แล้วก็สามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะครับผม จริงๆแล้วผมต้องบอกว่า ผมเคยพูดเกี่ยวกับขนมนี้ไปแล้วนะ ในคลิปเก่าๆแต่ว่า ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่เลยอยากทำพูดอีก อันนี้ก็ต้องบอกว่า อาจจะเรียกขนมก็ไม่ถูกนะแต่มันก็คือขนมครับผมนั่นคือหมากฝรั่งครับผม หมากฝรั่งสามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ยังไงผมจะอ่านให้ฟังเลยนะผม จากการศึกษาและค้นคว้าของสถาบัน King College in London ประเทศ UK นะครับผมประเทศอังกฤษ การเคี้ยวหมากฝรั่งหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่เนี่ยแต่สามารถบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้เพราะการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยจะกระตุ้นให้เรามีน้ำลายเยอะขึ้นซึ่งสามารถช่วยให้เปลี่ยนกรดและน้ำตาลให้มีความเข้มข้นน้อยลงครับผมหรือเปลี่ยนจากกรดเป็นด่างนี่เอง แล้วก็ในน้ำลายเนี่ยมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อย เอนไซม์เนี่ยจะอยู่ในน้ำลายนะครับเอนไซม์มีหน้าที่ย่อยอาหารให้อาหารที่ย่อยนั้นอ่ะไปสร้างประโยชน์แก่ร่างกายต่อ เคยได้ยินอาหารที่แบบเสริมสร้างเอนไซม์ใช่ไหมครับผมมันก็เหมือนกันครับผมหลักการเดียวกัน การทดลองเนี่ยเขาก็ได้นำคน21คนมาทดสอบเป็นเวลา2วันนะครับผมแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง ให้กินหมากฝรั่งเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงหลังจากกินอาหารมื้อใหญ่ที่มีกรดเสร็จ แล้วก็อีกวันก็กินอาหารปกติโดยที่ไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งตามมาผลก็คือ คนที่เคี้ยวหมากฝรั่งหลังมื้ออาหารเนี่ยสามารถลดอาการ แน่นหน้าอกและค่ากรดในร่างกายมันก็ลดไปจริงๆนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมนะผมในเว็บไซต์ healthline.com เนี่ยได้บอกว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีไบคาร์บอเนตโทษครับการเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีไบคาร์บอเนตเนี่ยก็จะช่วยได้มากกว่าเดิมเพราะว่าไบคาร์บอเนตเนี่ยจะช่วยให้หลั่งน้ำลายออกมาเยอะกว่าเดิมครับผมแต่ในบทความเขาก็ไม่ได้บอกว่าหมากฝรั่งยี่ห้อไหนที่มีไบคาร์บอเนตนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันคงเป็นการ ช่วยโฆษณาครับผม ส่วนข้อเสียนะครับผมในเว็บ Livestrong ได้บอกว่า คนที่เป็นกรดไหลย้อนถ้าการเคี้ยวหมากฝรั่งรสมิ้นท์เนี่ย จะไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้เพราะว่ามิ้นท์เนี่ยมีกรดค่อนข้างเยอะนะผม แต่ว่ามันก็มีการหลังจากการทดลองวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งก็ไม่สามารถค้นพบว่ามิ้นท์จากรสหมากฝรั่งเนี่ยทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ขึ้นได้นะผม คือ มันมีบ้างที่บอกว่ากินหมากฝรั่งอ่ะรสมิ้นท์อ่ะแล้วมีอาการกำเริบ แต่บางคนก็ไม่มีอาการ อันนั้นก็อาจจะขึ้นกับ ร่างกายของแต่ตัวละร่างกายของแต่ละบุคคลละ เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะผม บางคนกินยาตัวนี้ได้ บางคนแพ้ยาตัวนี้ บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนที่ผมหาข้อมูลเนี่ย ผมก็เจอเว็บที่บอกว่ากินหมากฝรั่งอ่ะ ก็ทำให้อาการกรดไหลย้อนนะแย่เหมือนกัน แต่ว่าผมเจอน้อยมาก เจอแค่เว็บเดียว เป็นเว็บของคนไทยด้วย แต่เว็บของคนไทยบางคนก็เขียนว่าหมากฝรั่งช่วยได้ แต่ว่าเว็บที่บอกว่า หมากฝรั่ง กินแล้วอาการแย่ลงอ่ะ คือก็เจอ แต่เจอน้อยมากๆนะผม แต่ว่าในบทความต่างประเทศเนี่ย เขาใช้คำทดลองตั้งเยอะแยะ แล้วก็มีบทความอ้างอิงเยอะมาก และมันก็น่าเชื่อถือด้วยนะครับผม ผมก็คิดว่า อ่ะ ฟันธงเลยอ่ะ 90% อ่ะ หมากฝรั่งอ่ะช่วยอาการกรดไหลย้อนได้ดีขึ้นจริงๆนะครับผม ถ้าใครกังวลก็ ลองหาซื้อที่ไม่ใช่รสมิ้นท์นะครับผม ซึ่ง 7-Eleven อ่ะ จริงๆรสมิ้นท์ก็เยอะนะ แต่ว่ารสอื่นก็มีครับ เช่นรสสตรอเบอรี่ ผมก็เชื่อตามบทความไว้ก่อน สรุปนะครับ หมากฝรั่งสามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้นะครับผม ยังไงก็ลองดูด้วยตัวเองก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการเพิ่มก็ไม่ต้องกิน แต่ถ้ากินแล้วไม่มีอาการแล้วคิดว่ามันช่วยได้ก็กินต่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมลงคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ